In farming technology.
โอ้โหเฮ้ย
A new machine is being worked on by the company Yellow Soil.
โว้
It get their hands on
โอ้ ลุกเร็วเพื่อน
it may revolutionize farming.
เพื่อนไม่เห็นนะแล้วประตูเปิดไว้
Sometime.
ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Television Terror ตัวเกมจะเล่าถึงตัวเราที่กำลังไปซื้อทีวีเครื่องใหม่ แล้วก็ได้ยินเรื่องแปลกๆระหว่างทางคำอธิบายของเกมก็สั้นมากเลยครับ เรื่องย่อในเกมจะเป็นไงเราก็เข้าไปดูเกมกันเลยดีกว่า เข้าเกม หน้าเข้าเกม เอาเรื่อง มันเป็นวันที่ยาวนานแล้วก็วุ่นวายในที่ทำงาน แต่ว่าในที่สุดฉันก็ได้กลับถึงบ้าน เมื่อเร็วๆนี้ทีวีของฉันอยู่ดีก็เสีย ฉันเลยคิดว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะซ่อมมัน ดังนั้นฉันเลยว่าจะนอนพักสักงีบ แล้วก็ค่อยตื่นไปซื้อทีวีเครื่องใหม่ โอเค เสียงปิดขี้เกียจครับทุกคน อย่าเพิ่งตกใจไป นี่มันดึกแล้วนะเนี่ย ฉันคงนอนนานไปหน่อยอะ ฉันหิวจังเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า อุ้ย ตัวเราแบบวิ่งเร็วมากเลยครับ อันนี้แล็ปท็อปของเรา มันก็แค่โน้ตบุ๊กของฉันน่ะ ฉันยังไม่อยากใช้มันตอนนี้ โอเคเพื่อน เอาละสิ่งแรกที่เราเข้าเกมมาเลยก็คือเราต้อง สำรวจ บางทีนี่มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ กด F เพื่อเปิดไฟฉาย โอเค ตรงนี้เป็น ข้างบ้านของเรา เหมือนบ้านเราจะอยู่ในป่านะเนี่ย เปิดไฟก่อนเลยแล้วกัน ไฟสว่างดีมากเลยครับ ความเร็วเมาส์ไวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคป่านนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะ กดชักโครกได้ โอเค เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจ มันทำอะไรอ่ะ มันกินน้ำหรือบ้วนปาก มุมกล้องล็อกอย่างนี้ก็ตกใจเลยเนี่ย ขออีกรอบ ซูดเลย อาบน้ำโอเค ไม่จำเป็นต้องอาบ สวิตช์ไฟตรงนี้อยู่ไหนเนี่ย อ่าฮะนี่ไง เปิดหมดเลย อันนี้เปิดแล้วใช่ไหม อะไรอยู่บนโต๊ะ อ๋อ กุญแจรถเหรอ กดเก็บมา โอเค ได้กุญแจรถมา ตรงนี้เป็นห้องครัวครับ จานไม่มีอะไรกินเลยเหรอเพื่อน ตู้เย็นมีพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตีเอาพาสต้านี่ว่ะ เอามาหมดเลยแล้วกัน อ้าวยังไม่ได้กินอยากกินเดี๋ยวเพื่อน ต้องเวฟปะ ใส่เข้าไป เห็นภาพอย่างนี้แต่เกมก็มีลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาขอโซยพาสต้าหน่อย กดคลิกซ้ายเพื่อกิน ยมยมยมแบบ กินปลาเป็นก้อนเลย นี่มันอร่อยเป็นบ้าเลยอ่ะ ฉันควรค้นคว้าเรื่องทีวีบ้างแล้วหมายความว่าไงอ่ะ ให้เราไปเปิดทีวีเหรอ นี่มันคือทีวีของฉัน มันเก่าแล้วแล้วก็พังมาแล้วด้วย นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอยากได้ทีวีเครื่องใหม่นะ ไปทำ research ของเรา ใน ที่โน้ตบุ๊กครับ โอเค เอาล่ะ ถึงเวลาทำ research แล้ว แล้วภาพก็ตัดไป อ๋อก็คือมาดูทีวีมาเลือกทีวีครับว่าเราจะซื้อทีวีเครื่องไหนดี ฉันเจอทีวีอันที่ดีแล้วล่ะ มันมีขายอยู่ในร้านใกล้ๆนี้เอง ขับรถไปที่ store รับทราบเลยเพื่อน และเพลงมันจะใส่มาหลอนทำไมเนี่ย รถเราอยู่ตรงนั้น ไปยังไม่ได้ เดี๋ยวขอโซนก่อนละ บ้านเราอยู่ในป่าจริงด้วยครับล้อมรอบด้วยป่า แต่มันก็มีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะ ที่แบบเขาล้อมรั้วไว้สูงขนาดเนี้ย เอานี่มันตู้เบเกอร์นี่ว่ะมันก็ดูไม่มีอะไรผิดปกตินะ ผมว่ามีประเด็น ไอ้ข้างหลังนี่มีประเด็นแน่นอนหลังจากนี้ โอเค ผมว่าไม่น่ามีแล้วล่ะ ขึ้นรถดีกว่า เฮ้ยต้องขึ้นฝั่งไหนเนี่ยเฮ้ย ด้วยการขึ้นรถเลยใช่ไหม ใช่ Let's go อ้าว แล้วมันนึกว่ามีใครนั่งซ้อนท้ายมาไหม ไม่มี เฮ้ยขับรถแบบนี้เราต้องมองทางข้างหน้าไว้ดิ เกือบไปละเราก็ไปซื้อทีวี ร้านขายของนี่วิเจอคนครับ สวัสดี ระวังสัตว์ประหลาดที่แฝงตัวอยู่ในความมืด คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย นายไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เหรอ สัตว์ประหลาดที่ถูกสร้างโดยปีศาจความทุกข์ทรมานของมันแพร่กระจายไปทั่วป่า จุดจุดจุด เพอเจอร์ลุงพักนะลุงไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจนะว่าลุง ดูดอะไรอ่ะ โอเคฉันควรกลับไปที่ร้าน เราไปซื้อทีวีไม่ให้ไปแล้วครับ ตรงนั้นก็ไม่ให้ไปเหมือนเดิม คนนี้ใครเนี่ย หน้าตึงๆเลย แกต้องการอะไร ฉันต้องการเงิน เงินเหรอฉันไม่รู้จักแกด้วยซ้ำฮ่าฮ่าไปซะ โอเคครับ ฝั่งนี้อะ มีทางเข้าหลังร้านโอเคไม่ให้ไปเหมือนกัน สวัสดีครับ โอ้ยินดีต้อนรับครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าผมกำลังมองหาทีวีอันใหม่น่ะ อ๋อมันอยู่ตรงหลังร้านน่ะไปเลือกมาได้เลยนะว่าอยากได้อันไหนน่ะพอเลือกได้แล้วก็เอามันมาให้ผมนะ แล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินด้วยล่ะ คุยดิ สวัสดียามเย็นครับ โอ้สวัสดี ว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่ดึกดื่นป่านนี้น่ะ ผมแค่มาซื้อทีวีน่ะ แล้วคุณล่ะ คุณคิดไงกับที่นี่เหรอ ดูแลตัวเองด้วย เอาถามเขาดีกว่า แล้วคุณล่ะ โอ้ฉันก็สบายดีอะนะ ฉันก็กำลังว่าจะซื้อเครื่องซักผ้าเครื่องใหม่ ดูดิไอ้พวกนี้มันดูดีมากเลยล่ะ แต่ฉันยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะซื้ออันไหนน่ะ แต่ว่าเครื่องพวกนั้นมันก็ดูเหมือนกันหมดเลยนะครับ เขาน่าจะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำครับ โซนมือถือเหรอ มือถือพวกนี้มันดึงดูดสายตาฉัน เฮ้อไม่ได้กินฉันหรอกเว้ย ฉันมาที่นี่เพื่อซื้อทีวีเว้ย ไม่ได้มาซื้อมือถือ ไอเราก็อยากได้เครื่องใหม่ใช่ไหมล่ะ โถ่เอ้ย คนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวผมพากย์เสียงเป็นผู้ชายแล้วกันนะ เฮ้ยข้างนอกมันหนาวจังเลยอ่ะ สงสัยฉันต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตซะแล้ว ขอโทษด้วยครับที่ผมไม่สามารถช่วยคุณได้นะ โอ้ไม่เป็นไรฉันยืนอยู่ตรงนี้แหละ ฉันก็ไม่ได้มีที่ไหนอยากไปหรอก โอเคครับ เราจะไม่กวนเขาแล้วกัน เอ้ยนี่มันผู้หญิงนี่หว่า เพิ่งเห็นผมแล้วก็หน้าอก อ๋อ <laughs> พากเสียงผู้ชายใส่ไปซะแล้ว ตรงนี้มีผู้หญิงคุณผู้หญิงอีกคนครับ คุยแล้ว นี่เธอได้ยินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่านี้ไหม ไม่นะครับ หนึ่งในเพื่อนของฉันน่ะ ได้ไปสำรวจที่ป่ากับครอบครัว และระหว่างที่กำลังเดินอยู่ในป่า แล้วมันก็เกิดขึ้น เขาบอกฉันมาว่าไอ้สิ่งแปลกๆนั้นไอ้สิ่งมีชีวิตน่ากลัววิ่งตรงไปทางพวกเขา แล้วก็นะ มันก็ยากนะที่ทุกคนจะมีชีวิตรอดออกมาได้น่ะ เพื่อนของฉันสามารถหลบหนีออกมาได้ แล้วต่อมาเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟัง เขาบอกว่าเขามองเห็นปีศาจไม่ค่อยชัดหรอกเพราะมันมืด แต่เขาก็พอระบุได้ว่ามันมีรูปร่างคล้ายคน แต่เขาก็ไม่รู้หรอกนะ ว่ามันคือตัวอะไรน่ะ เพราะเขาก็มองเห็นได้ไม่ดีเท่าไหร่ ยังไงก็ตามเถอะ ฉันหวังว่ามันจะหยุดลงนะได้โปรดขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะ โอเคครับผมจะระวังตัว คิดว่านะ เราเอาทีวีไปดีกว่า เอาอีกเครื่องได้ไหม มันคือทีวี จะได้เลือกทีวีไปแล้ว คงไม่ต้องใช้เครื่องหนึ่งหรอก อีกอย่างฉันมีเงินไม่มากพอตัวเราก็น่าสงสารเลย ต้องสองเครื่องไปเลยดีเพื่อน ประตูหลังร้านไปไม่ได้ โอเคเราไปจ่ายเงินดีกว่า นี่ครับพี่ คุณอาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมทำไมคุณถึงถามอ่ะ ก็ฉันเชื่อว่ามีคนตายรอบๆแถวนี้แล้วก็ในป่าด้วย คนที่ตายนั่งบางคนก็เชื่อว่าถูกสัตว์ป่าทำร้าย บางก็บอกว่ามีฆาตกรหลบหนีอยู่ในป่า และกำลังเดินวนเวียนอยู่ในป่า ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อฟังเรื่องราวแบบนั้นหรอกนะ คุณรีบหน่อยได้ไหมเนี่ย คุณอยากดูทีวีเข้าใจบ่ขอโทษด้วยนะ ผมแค่อยากพูดสิ่งที่อยู่ในใจละ ยังไงก็ตามเถอะขอบคุณที่มาซื้อของที่นี่นะ หวังว่าจะได้เจอกันอีก ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ได้ทีวีมาแล้ว เราก็ไปดีกว่า คนนี้ยังเหมือนเดิมไหมจุดจุดจุดโอเคเขาไม่คุยครับ นี่รถของเรา ปะ ไปเลยเพื่อน ไม่มีอะไรต้องซื้อละ โอเคมันไม่มีอะไรตามมา มันจะมา jump scare กลางถนนไหมเนี่ยไม่มีใช่ปะ อยากให้ใส่มาเหมือนกันนะ quest ของเราคือเอาทีวีใหม่แทนที่ทีวีอันเก่าครับ โอ้ผมจำได้นะว่าตอนที่ผมบอกไปผมเปิดไฟแล้ว วิดไฟอยู่ไหนวะ โอเคแม่งมืด เปิดไฟฉายก็ได้วะ ตอนที่ตัวเราออกไปจำเป็นต้องปิดไฟทั้งบ้านเลยเนี่ย เปิดไว้สักดวงหนึ่งก็ไม่น่ามีปัญหานะ เจ๋งทีวีจอใหญ่กว่าเดิมเอาละมาลองเปิดดูหน่อยดิให้ไปนั่งบนโซฟาแล้วก็ดูทีวี
Recently, there have been many improvements in farming technology.
โอ้โหเฮ้ย
A new machine is being worked on by the company Yellow Soil.
โว้
It can manage crops efficiently, and when farmers get their hands on it, it may revolutionize farming.
โอ้ ลุกเร็วเพื่อน เพื่อนไม่เห็นนะแล้วประตูเปิด ไว้
For some time, the company has been experimenting with using artificial intelligence in farming equipment.
โอ้ฉันต้องไป ฉี่ ไปก่อนเดี๋ยวก่อน
It seems like AI is the
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรบาง อย่าง
more efficient farming. We have interviewed some farmers on these news.
ต้องออกมา ดู
They are really excited about these new.
เอ๊ะ
One farmer said that farming has been.
ฉันตาฝาดไปเองเหรอเพื่อน
Recently, there have been many improvements in farming technology.
เราน่าจะตาฝาดไปเองครับ
A new machine is being worked on by the company can manage
เราไป ฉี่ดีกว่า ดึกแล้วด้วยเราน่าจะเบลอไง
when farmers
วิววันนั้นแหละ
on it, it may revolutionize farming.
เห็นภาพร้อนพักผ่อนไม่เพียงพอ
For some time, the company has been experimenting with using artificial
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราก็ นอนจนถึงค่ำแล้วไม่ใช่เหรอวะ
farming.
อ่ะฉี่ก็ได้
It seems like
ฉันรู้นะว่าฉันอยู่ตัวคนเดียว
a new machine is being
น่ะแต่ว่านะฉันรู้สึกว่าฉันควรปิดประตู
It can manage crops efficiently, and when farmers get their hands on it, it may revolutionize farming.
ก็ได้เพื่อน อ่ะ จัดไป
For some time, the company
ต่อไปก็ไปอาบน้ำ
with using artificial intelligence in farming.
ดูกัน ไม่มีผ้าม่านด้วยไง
It seems like AI.
ไม่มีทางที่ฉันจะ ออกจากห้องน้ำโดยไม่ล้างมือ
There have been many farming technology. A new machine is being worked on by the company.
โอเคเลยเพื่อนเด็กอนามัยแต่จริงๆก็ควรล้างอะแหละ
It can manage,
อ๋อนี่เราล้างมือ
and when farmers get their hands
เอาละไปดูทีวีต่อดีกว่า
revolutionize farming.
อู้
For some time, the company has been experimenting with
อะไร เฮ้ย เมื่อกี้บั๊กหรือมันตั้งใจ
intelligence in farming equipment.
เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ ปะ
It seems like AI is
เดี๋ยวผมต้องไปย้อนดูละ
more efficient farming. We have interviewed some farmers on these news.
เมื่อกี้แบบสะดุ้งเลย
They are really excited about. 5 days ago, a man has demolished a fence to get in his neighbor's house.
อ่ะ อะไร
He was spotted by a 24-year-old.
ทำไมบรรยากาศมันแปลกๆหรือผมคิดเอง
The man was charged for breaking into
เปิดไฟฉายทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วกันนะ อ้าว ต้องล้อฉันเล่นแน่ๆเลยอ่ะไฟดับ ฉันคิดว่าฉันต้องไป reset เบรกเกอร์นะ มันอยู่หลังบ้าน เวยเอ้ย ชีวิต โอ้โห ประตูรั้ว มันเกิดอะไรขึ้นแล้วรถเราหายไปไหนเนี่ย ไปไม่ได้เพื่อน มึงปีนดีกว่าเห็นขนาดนี้ละ อันตรายแล้วเนี่ย โอ้โหเพลงแม่งบิ้วอีก ตอนนี้อันนี้วิ่งวิ่งเลยใช่ไหมเพื่อน วิ่งอีกก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรปะ ตรงปลาย ตรงข้างหน้าเลยอะ reset โอ้มีแอนิเมชันล็อกกล้องด้วย โอเค ตุ้มแช่ จะคิดว่าไฟน่าจะกลับมาแล้ว ลองไปทางนั้นดูดิ เฮ้ย โอเค ไม่มีอะไรอยู่ในบ้าน ทำไมรั้วมันวิเวียววะเนี่ย อ๋อรถเราก็อยู่นี่โอเคโอเค แล้วประตูบ้าน ผมน่าจะเปิดทิ้งไว้นะ โอ้มันเข้ามาในบ้านแล้วหรือเปล่าเนี่ย
There has been a report that a small group of travelers has been murdered
เพื่อน เกมน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
wandering in a forest.
เฮ้ย
Police officers claim that the deaths may not be caused by a human.
มันจะโอ
It's hard to identify what kind of animal did the killing.
้พระเจ้า อะโย อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เข้ามาในบ้าน นะ
Investigators found that the creature had long claws.
เออเพื่อน ไม่เห็นจริงเหรอ เพื่อน
Others say that judging by the footprints, the creature could run on two legs.
มันจ้องขนาด นั้น มันอยู่ หน้าบ้านแล้วนะเพื่อน หน้า ประตูแล้วเนี่ย
The perpetrator has not been caught, and to this day, the deaths are a mystery.
นายล็อกประตูแล้วใช่ ไหม อู้ โอเค
A man has been found dead
มีต่อเหรอ
It is speculated that the man committed suicide. However, investigators claim that the man was killed by some sort of creature.
อ้าว
The specifics of this death are still unknown.
ตัวเราถูกฆ่านะครับ โดยสิ่งมีชีวิต บางอย่าง แล้วก็จบ โอเคก็จบไปแล้วนะกับเกม Horror อีกหนึ่งเกมอะโดยรวมแล้วผมว่าบรรยากาศบิวมาใช้ได้เลยครับ ผมว่ากำลังดีเลยล่ะ แต่น่าเสียดายหน่อยที่เขาใส่เรื่องผีมาตอนท้ายเกมเลย แล้วก็ฉากจบที่แบบตุ้มแช่งั้น แต่โดยรวมแล้วถือว่าสนุกมากเลยครับ เอาล่ะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ มีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างล่ะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ